สวัสดีครับ
ครับผม
ชื่อโอนนะครับผม
ครับผมก็ชื่อเงินอนุภาพหนึ่งสดใสนะครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับ
โอนครับรับบทเป็นดาวตกครับผม
อืม
หลายเรื่องราวของที่เราได้รับเนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง ลองเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟัง เรานะ
ครับถ้าเกิด overall นะครับหมายถึงว่าภาพรวมของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเพื่อนมหาลัยครับผมแล้วก็มีความเป็นเรื่องส่วนมากก็จะโชว์ถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนในรั้วมหาลัยแล้วก็ความสัมพันธ์ในแต่ของตัวละครแล้วก็ในแต่ละคู่ครับผมว่าแต่ละคู่จะค่อนข้างที่จะมี character ที่ค่อนข้างที่จะชัด มากๆเลยครับแล้วก็จะได้เห็นในแต่ละด้านของแต่ละคู่ครับผม ใช่ เรื่องราวของเราขออนุญาตเกริ่นก่อนครับเรามีที่มาครับด้วยความที่ว่าดาวตกนะครับก็คือตัวโอ๊ตเองนะครับเป็นเด็กที่มี sense สามารถที่จะมองเห็นผีได้ครับผมเท่ากับว่าโอ๊ตหรือไม่ใช่โอ๊ตดาวตกก็จะไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่งที่ไม่มีใครกล้าอยู่เลยเพราะว่าเขาลือกันว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยผีดุมากแต่มีพี่อาทิตย์คนเดียวครับที่เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรทางนั้นกล้าที่จะมาอยู่กับดาวตกแล้วก็เป็น roommate กันครับแล้วหลังจากนั้นก็
ก่อนแล้ว
ขอไม่ spoil ดีกว่า
รอติดตามกันดีกว่า
ใช่ ครับผม
ได้งี้บทบาทที่ได้รับเนี่ยมันใกล้ตัวหรือห่างจากตัวเองขนาดไหน
ถ้าบทอาทิตย์นะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ท้าทายอยู่ครับเพราะว่า ผมก็จริงๆผมก็นึกตัวเองไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ว่าผมจะเป็นหมอได้ยังไง
เป็นได้ไหมครับเป็นได้ไหมครับ
แต่ก็จริงๆก็ลองดูมันก็
ตรงนี้
character ค่อนข้างตรงเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นหมอเถื่อน
หมอเทื่อเหรอครับ
<laughs> เป็นหมอห้าหมอที่เกเรนิดนึงเป็นหมอที่
หมอที่เกเร
ค่อนข้างที่จะ กวนๆ ก็ได้อยู่ครับอย่างนั้น
ได้อยู่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าได้อยู่ก็ได้อยู่ครับผม
ครับผม
ครับผมส่วนคาหมายถึงว่าดาวตกใช่ไหมครับดาวตกก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีอะครับแบบเงียบๆว่างๆชอบนั่งวาดรูปรับงานฟรีแลนซ์วาดรูปวิวรับจ้างวาดรูปทำกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ soft ๆไม่กล้าพูดพูดน้อยต่อยหนักอะไรแบบนี้ครับ
กึ่ง introvert ป่ะ
แต่ เป็น introvert เลยน่าจะไม่เก่งเป็น introvert เลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขามี sense ที่6เขาเลยไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เยอะส่วนมากเขาก็จะเก็บทุกอย่างที่เขารับรู้หรือว่ารู้สึกได้เนี่ย
อืม
เอาไว้ข้างใน
อืม
อันนี้ก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันเลย
อ่า จริงๆครับ โอเคคือจริงๆแล้วอ่ะคือต้องบอกอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเล่นคู่ผม ก็ไม่รู้มาก่อนเลยจนวัน fitting ก็คือ2วันที่แล้วก็เจอโอ๊ตก็โหก็เซอร์ไพรส์อยู่นะ ก็แอบแบบ
แอบแบบอุ๊ย
ตกใจด้วยแล้วก็
เราเล่นกับไอ้นี่เหรอวะ
ไม่ใช่ตกใจด้วยแล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่าน้องอ่ะคือผมรู้จักน้องอยู่แล้วแล้วก็ เคยร่วมงานกันมา
อืม
ก็จะรู้มือกันอยู่แล้วว่าเออโอ๊ตโอเคโอ๊ตเล่นได้ครับผม
ครับผม
ไม่ค่อยห่วง
ครับผม
ที่เรารู้ว่าได้คู่กับ เขารู้สึกยังไงบ้าง
คือโอ้ยเสียงหายคือ
เสียงสองเลยเหรอ
เสียงหาย ตอนที่โอ๊ตรู้จริงๆโอ๊ตเพิ่งรู้มาไม่นานนี้เลยครับตอนที่รู้ว่าพี่เงินจะได้รับบทเป็นพี่อาทิตย์ซึ่งเล่นกับโอ๊ตโอ๊ตก็รู้สึกว่าก็ดีใจครับรู้สึกว่าโอเคก็รู้จักกันมาเคยร่วมงานกันมารู้จักกันมานานแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเออน่าจะจูนกันไม่ยากแล้วก็เห็นผลงานของพี่เงินมาพอสมควรทุกวันนี้ก็ยังตามอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบค่อยได้เจอได้คุยกันภายใน10 ปีแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่ในฟีดใน IG ใน Twitter ในหน้าจอบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกว่าพี่เงินน่าจะเป็นคนที่ สอนเราได้เพราะว่าพี่มาเจอครั้งนี้พี่เงินดูเป็นผู้ใหญ่ที่โตขึ้นเยอะมากๆเลยครับ
ครับ
ที่เราเพิ่งไป fitting มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อวานซืน ใช่ครับ
และแต่ก็จะใกล้เปิดกล้องแล้ว
ครับผมใช่ก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องคิดคาดว่าน่าจะประมาณต้นเดือนพฤษภา
ครับ ครับ
น่าจะพูดได้
ใช่ใช่
ต้นเดือนพฤษภาครับใช่
จริงๆการเวิร์กช็อปอะครับก็คือมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
ถึงว่าเราจะเวิร์กช็อปยังไงบ้างอะไรอย่างนี้รวมถึงมีการแบบบีฟคร่าวๆว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ได้ อืม
นี้ก็เป็นการร่วมงานกับพี่นิวอีกครั้งเนาะ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่
คิดว่า จากอดีตที่เราเคยร่วมงานเขาและปัจจุบันที่อนาคตที่เราจะเจอเราว่าเราจะเจออะไรบ้าง
ก็ คิดว่า
อาโรนิว
คือดูจาก
<laughs>
การที่เจอนักแสดงทุกคนครบเกือบครบแล้ว วุ่นวายแน่นอน <laughs> วุ่นวายแน่นอน
จริงครับจริง
คือกองระเบิดแน่นอนครับผมแต่ก็ มันก็จะเป็น สีสันของกองอะเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าอยู่ใน part ของการทำงานอะผมเชื่อว่าทุกคนมืออาชีพก็คือตั้งใจทำแน่นอน และผมเชื่อว่ามันต้องออกมาดี
อืม ครับผม
อืม
ใช่โอรู้สึกว่าที่พี่เงินบอกว่าน่าจะมีสีสันเพราะว่าพี่ๆน้องๆทุกคนในกองที่เล่นเรื่องเดียวกันเนี่ยครับทุกคนอายุพอๆกันหมดเลยครับแบบอายุแบบเจนเดียวกันเลยคิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็น่าจะสนุกครับผม
นี้อันเนี้ยเราได้รับบทบาทเป็นพี่อาทิตย์แล้วก็
ดาวตก
ใช่ไหมคะณวันนี้เรายังไม่ได้เปิดกล้องแต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดกล้องเราอยากบอกอะไรตัวละครของเราบ้าง
บอกตัวละคร
ใช่
หมายถึงว่าตัวละครเราบอกไปถึงคนดู
ตัวเราบอกตัวละคร
ตัวละค
โอ๊ตบอกดาวตก
ร เก่งเหมือนกันนะที่กล้าเห็นผีแล้วไม่กลัวขนาดนั้นอะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นโอ๊ตเห็นนะโอ๊ตน่าจะลงไปนอนที่พื้นเลยอะ
ใช่เพราะว่าจริงๆโอ๊ตกลัวผี
พูดตรงๆโอ๊ตกลัวมากโอ๊ตแบบ
โอ๊ตบอกว่าถ้าเจอผี เป็นไงนะตาย
ตายตายได้เลยแบบตายครับ
ผมก็เลยบอกว่าตอนเวิร์กช็อปอะอย่าตายนะ
ทำไม่ได้ อืม
คุยแล้วถ้าถ่ายทำนี้เราจะแยกออกไม่ได้ไหนผีอันนี้ของจริง
<laughs> ก็นั่นน่ะสิก็เดี๋ยวต้องรอดูครับผมว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะบอกว่า เก่งมากสู้ๆใช่
ครับก็ ต้องบอกอาทิตย์ว่า เราจะเป็นนายให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่งั้นผู้กำกับเขาคงไม่เลือกเรามา
ใช่เพราะว่า
เออ
character ก็ค่อนข้างที่จะตรง
ใช่ใช่ใช่
สำหรับอาทิตย์กับพี่เงิน
อาจจะมีความ ใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ก็ ไม่ได้บ้าบิ่นขนาดนั้น <laughs> เพราะว่าในเรื่องถ้าทุกคนที่เคยดูอ่ะมันจะมีความบ้าบิ่น
อืม
แล้วก็มีความทำอะไรแปลกแปลกชนิดที่ว่า
อืม เช่น
ปกติคนตกปลา ปลาทะเลปลาอะไรอย่างนี้ อันนี้ไปตกปลาปิรันย่า <laughs> เออ
ต้อง
มันจะมีความแบบประหลาดอ่ะซึ่งมันจะมีความ surreal นิดหนึ่งครับผม
ต้องเป็นปลาปิรันย่าในป่าลุ่มน้ำอเมซอนเท่านั้นไม่งั้นไม่ทำ
เออ มัน
เป็นความพี่อาทิตย์
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวฝาก ซีรีส์แล้วก็ฝากผลงานตัวเองแล้วก็ฝากช่องทางติดตามนะคะ
โอเคครับ ฝากซีรีส์เหมือนที่เคยพูด
ได้ค่ะเงินโอ๊ตและพี่เงินก็ขอฝาก ซีรีส์ ForeverYouProject ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยละกันนะครับ
ครับผมแล้วก็ช่องทางการติดตามของพวกเรานะครับก็ Instagram นะครับผมก็ ngernnn นะครับผมก็สามารถติดตามกันได้นะครับ
ครับผมส่วนตัวโอนะครับก็เป็น IGOATTRT ครับแล้วก็เป็น Account ของ ForeverYouProject ก็คือ @foreveryouproject เลยครับผมก็แอดมินก็กำลังทยอยเตรียมเพราะว่าแอดมินดูแบบอยากลงไม่ไหวแล้วครับอยากให้ดูทุกคนด้วยเห็นครับก็ฝากด้วยพวกเราและเพื่อนๆตั้งใจมากๆครับโดยเฉพาะพี่นิวก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ